สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 094-4353584 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเซตมะพร้าวนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งไว้เป็นเซตมะพร้าวคั้น8น็อตนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่127,000 บาทนี่นะครับ ตัวนี้จะมอเตอร์3แรงนะครับผมมีสับเดินหน้าถอยหลังนะครับ งานสแตนเลสล้วนทั้งตัวนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตั๊กแตนตัวนี้ก็สแตนเลสล้วนทั้งตัวนะครับอยู่ 23,000 บาทนะครับลูกขุด8นิ้ว นี่ครับ ต่อมาจะเป็นกระเทาะกะลามะพร้าวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวฟันชิดนี่ครับใบคู่กันแต่ว่าฟันชิดกันนะครับทางร้านจะมี2แบบมีฟันชิดกับฟันคู่นะครับอยู่ราคา 14,000 บาท ราคาเท่ากันทั้ง2แบบนะครับผม จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทิวผิวมะพร้าว นะครับผมลูกค้าสั่งไว้เป็นเซตตัวนี้จะอยู่ 16,000 บาทนะครับผม ทิวผิวสีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เซตนี้ลูกค้าจัดไปราคาพิเศษนะครับมารับเองหน้าร้านใครสนใจก็สอบถามได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับขอบคุณครับ